ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาเปิดงานนะครับ <laughs> หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ เป็นงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ หลังจากหยุดปีใหม่ไปประมาณ10 กว่าวันนะครับ โอ้โห เป็นงานแรกครับ งานนี้เป็นงานแรกครับ งานแรกของปีเลยนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เอาก็มาเปิดงานที่จังหวัดชัยภูมิกันเลยนะครับปีนี้ อันนี้เป็นการขุดคลองไส้ไก่นะพี่น้อง โดยการใช้ปีกขุดนะครับ โอ้ สระก็ทำการขุดเสร็จไปหมดแล้วนะครับสระ3ลูกนะครับพี่น้อง สระ3ลูกนะครับ ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ บางจุดก็จะเป็นดินเหนียวครับ บางจุดก็จะเป็นดินดาน บางจุดก็เป็นทรายขี้เป็ดเลยนะครับ เละตุ้มเป๊ะครับ <laughs> อู้ทำยากมากครับพี่น้อง ฝั่งนู้นไม่รู้จะขึ้นแต่งได้หรือเปล่านะครับ มันเป็นทรายเลยนะครับ เป็นดินทรายเละๆเลยครับ ทรายขี้เป็ดนะครับ โอ้โห เต็มคาราเบลเลยครับ ฝั่งนู้น ตอนนี้ก็ทำการขุดคลองไส้ไก่นะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ พี่น้อง คลองไส้ไก่ก็เหลืออีกประมาณ10 กว่าเมตรนี่แหละครับ ก็จะเสร็จนะครับ แล้วก็จะทำการเก็บงานนะครับ วันนี้น่าจะ เริ่มเก็บงานนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บหลังคันทั้งหมดนะครับ งานตัวนี้ก็ในพื้นที่7 ไร่นะพี่น้อง พื้นที่จะอยู่ประมาณ7 ไร่ครับ ข้างในตรงนี้ก็จะเป็น คันนาทองคำนะครับ ฮ่าฮ่า ทองคำแบบไหนไม่รู้ครับ จะเป็นคันนาใหญ่นะครับ เขาเรียกคันนาทองคำนะครับ ไว้ปลูก กล้วยปลูก พวกตะไคร้นะครับ ในบนคันนานะครับ ส่วนหลังคันรอบนอกนะครับ ก็จะปลูกไม้ยืนต้นนะครับ เป็นไม้ยืนต้น เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ พวกไอ้แบบ ไม้ยืนต้น ไม้ใช้ ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็ปลูกพวกกล้วยครับ แล้วก็ ทำให้รถวิ่งได้ด้วยนะครับ หรือคนเดินได้นะครับ น่าจะปลูกพวกยางนาครับ พวกไม้พยุงนะครับ โอ้ ดินแถวนี้ถือว่า ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ดินคล้ายๆดินโพนนะครับ โอ้ ถ้า ดินยากนี่ วออีเลยครับ ไม่เหลือครับ เพราะว่าดินออกจะชื้นๆนิดนึงครับ ถ้าที่มีน้ำนี่อาจจะมีสิทธิ์จมได้เลยนะครับ นี่ ใช้ปีก slope ครับ ไวนะครับ ไวต่อการขุดนะครับ <laughs> ไม่ต้องมานั่งเกา ไม่ต้องมานั่งปัดครับ เสียเอวรถครับ ปีกตัด slope ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับสระรูปหัวใจนะครับ ขุดเสร็จเมื่อเช้านี่ครับ สระ รูปหัวใจไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็พอประมาณครับ ความกว้างอยู่ประมาณ 18 เมตรครับ ความกว้างครับ ผ่าศูนย์กลาง สระรูปหัวใจครับ ข้างบนจะแข็งมากครับดินแถวนี้นะครับ แต่ข้างล่างนี่โอ้โห ถ้าลงไปนี่ วอเอะเลยครับ ดูครับน้ำออกนะครับ ไม่ใช่ อันนี้นะครับเพราะ ที่ขุดไวก็คือว่าดินมันอ่อนนะครับ ดินข้างล่างนี่มันอ่อนนะครับ มันไม่แข็งนะครับ ถ้าแข็งทั้งหมดนะครับ เหมือนข้างบนนะครับ ไม่เหลือครับ งานนี้ เกือบเดือนเลยนะครับ ถ้าดินแข็งนะครับ เพราะว่าปีกมันจะหักบางที ดินแข็งเกินไปก็ทำให้ปีกหักได้นะครับ อันนี้ดินอ่อนก็จะ กลัวดินพังเฉยๆครับ แต่ดินตัวนี้น่าจะไม่พังครับเพราะว่า น่าจะสระลูกนั้นดินพังอยู่ครับมีพังนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นดีไซน์เนาะ ก็จะทำให้พังได้ครับ น้ำก็ซึมออกนะครับ เพราะว่าข้างๆมันจะเป็นคลองด้วยนะ เดี๋ยว พาไปชมนะครับ โอ้วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับพอดีโอ้ นี่นะครับ เราไส้ไก่ <laughs> ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปถ่ายรูปหัวใจให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเก็บ คลองไส้ไก่ก่อนนะครับเก็บปลายนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้เชื่อมขนมครกนะครับ ก็ จะเป็น ข้างหลังตรงนี้จะเป็นทางนะครับ นี่ครับเป็นทางนะครับ ฝั่งโน้นจะมีหลุมขนมครกอู้ ตาลายนะครับพี่น้อง เก็บปลายครับตรงนี้จะวางท่อนะครับพี่น้องวางท่อครับ วางท่อเชื่อม คลองไส้ไก่นะครับ นี่ แล้วจะลงไปยังไงอะวะ อย่า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่ง และขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ